พี่ชื่อนางสาวปิยนุชชัยเพชรค่ะ สำหรับวันนี้พี่ทั้งสองคนก็จะมารับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ
ขณะนี้ก็ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์ที่จะเข้าสู่พิธีการไหว้ครูแล้วครับ
ขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ท่านผู้จัดการณัฐินีเปียทอง ขึ้นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอกราบเรียนเชิญครับ